ไหมตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
โอ้คอคน แล้วอันนี้ล่ะ
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
คอระฆัง
อ๋อระฆังนางหญิงอ่ะว้าว อันนี้ล่ะ ตัวอะไร
งอง
ตัวอะไรนะข้างหูลังตัวอะไรงองูมันชูคอไหม แล้วตัวนี้ล่ะ
ตอจาน
เก่งนะเนี่ย แล้วตัวเนี้ย
ชอชิง
เฮ้ยจานเหรอตัวอะไรคะ
ชอชิงชอชิงค่ะ
ชอชิงเอาเสียงชอชิง
เอาแหม ม ชอชิง
ตัวนี้ล่ะคะ
ชอช้าง
โอ้ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตังถอยมาลูก ตังตัง
ต่อโซ่แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตังถอยมาอีกลูกตังถอยไป ถอยไปค่ะ ถอยไปลูก ถอยไปช่องหนูอยู่นู่น
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ถอยไปเอาแหมมดูคุณครูหันไปดูคุณครูค่ะ
อ๋อไม่เราเสียงเลย อันนี้ล่ะคะ ตัวอะไรอะดอชะดา
โอ้เก่งมาก
เก่งเก่งเก่งอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ต่อปาตาก
ต่อปากตากโอ้ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงเลยตัวนี้ล่ะคะ
เกมขยับไปนู่นขยับไปนู่น ขยับไปนู่น ขอฐาน
อ๋อไม่ต้องตะโกนเสียงดังมากลูกเดี๋ยวคอแตก อันนี้ล่ะคะ
เก็บ
ทอนางมนโท
พอนางมันโท
อ่ะเอาเสียงหน่อยทอนางมนโท
พอนางมันโท
เบาๆแซมอย่าดังมากถึงจะแตกเลย อันนี้ล่ะคะ
ดูคุณครูนู่น ตัวอะไรนู่นนู่นดูตัวอะไรคะ
ตัวอะไรใครรู้ปาน ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ทออะไรคะ ทออะไร
ตังตัวอะไรตัง
ใครตอบได้เร็ว
อ่ะคอผู้เท่าอ่ะออกเสียงด้วย
ทอผู้เฒ่า
คอผู้เท่า อันนี้ล่ะ ตัวอะไรคะ
นอ อะไร นอนิน
นอเนน
ดอเด
อ่ะดอเด็
ก
ก
ปาน อยู่ใกล้ ๆ ไม่ดูเลยนะ
อ่ะต่อ
ต่อเต่า
เต่า อุ้ย
โอ้ยไม่ต้องตะโกนลูก ถออะไร
หอ
ถอถุง
หอถุง ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงเลยฟองเบียร์อ๋อมแอมไม่ได้ยินเสียงเลยเอานี่อะไรคะ
เออทอทหารเก่งมากเลย
ต่อทหาร
เยี่ยม
อันนี้ล่ะคะ
อ๋อแหมมตอบอ๋อแหมมตอบเร็วถอธง
ง นี่ล่ะคะ
นออะไร
นอนหนู
นอหนูเอาดู
บอใบไม้ อันนี้ล่ะคะ
ปอปลา
ปอปลา
ออมแหมม
นี่ล่ะคะ ฟอฟัน
ฟอฟัน
ออกเสียงด้วยค่ะฟอฟัน
ฟอฟัน
อ่า อันนี้ล่ะคะ
ไม่ใช่
พอสำเภา
พอสำ เภา
อ้าวเขียนได้พอสำเภา
พอสำเภา
ผ่านอันนี้นะคะ ตัวอะไรคะอ่ะมอมา
มอม้า
ไหนนะคะ ยอยักษ์
ยอยักษ์
อ่าอันนี้นะคะ
รอเรือ
รอเรือ เว้ย นี่นะคะ
ลอลิง นั่งดีๆลูกนั่งดี
รอลิงรอลิงด้วย นี่นะคะ
ๆวอแหวนตัวอะไรเอ่ย
สอสาลา
สอสารา อฤาษี
สอฤษี
สอเสื
สอ
อ
เสือ
หอห
หอหีีบ อันนี้ล่ะคะ
เย
รอจุลา
่ลาจุลา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ๋ออาง
ออ่าง
อ๋อฮอนกฮูกเยี่ยมมาก
เอาเยี่ยมตบมือตัวเองหน่อยเก่งมาก
เย่